สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Eternal Edge Plus Prologue นะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปลองเล่นในตัวเกมกันเลยนะครับผมโอเคไปกัน นี่เลยเสียงดนตรีดังไปหรือเปล่า เป็นเกมแนวสวมบทบาทผจญภัย นะครับผม เป็นเกมฟรีใน Steam นะ พี่เห็นน่าสนใจเลยก็ลองหยิบ
Long ago,
มา
Cross, an Eternal of the Second Age, was a mentor to a prominent noble.
ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องก็ เดี๋ยวพี่จะ ขอกดข้ามไปเลยแล้วกัน
He had the ability to instill peace into the noble's kingdom. But at the moment of decision, the noble betrayed Cross and all his life, choosing power over the compassion of his people
อ้าว ราชา กลายเป็น ปีศาจเหรอ
and luxury. The land turned to darkness and greed. People no longer cared about the dignity of the other, and soon all men were exploited. His wife, Evelyn, attempted to speak words of comfort as she left for the next assignment that was meant to be theirs together.
อันไหนคือตัวเรา
It was not you that unleashed the terror amongst those people. Always remember, do not lose your faith, love. Cross watched as she sailed to the eastern sea. He waited on the shore, just a single lighthouse to light her ship as she faded into the horizon. Years passed. Seasons changed. Cross stood alone,
คล
relinquished of his former glory,
อสคือ ตัวละครเราใช่ไหม
his wife still gone without a trace.
หลายปี ผ่านไป
So he went to seek the court's help to return his state as before. But when he went to the Eternals, there was only silence. They would not return to him his full splendor, but they would give him a chance to redeem himself.
แต่เมื่อเขาไป ยังนิรันดร์ มีเพียงความเงียบ พวกเขาจะไม่คืนพระศิล
Cross, determined to find Evelyn again, set sail with anyone who would take him.
แปลไม่ทัน ขออภัย <laughs> มันไว อยู่
He traveled to distant lands,
อ๋อคอสมุ่งหน้าฝึกวิชาเหรอ
saw many dreams and cities of men.
คอสมุ่งหน้าฝึก
For years he searched for her, but he did not find her.
วิชาโอเค
Until one day,
อ๋อตามหาผู้ หญิง
some many years passed, he heard from the sailors of the most fair and beautiful lady who had lay asleep, unaging, and the people of the land who loved her so much that they stood guard by her all day and all night.
ตามหาผู้ หญิง
Cross, hearing this, and hoping with his heart that he would have finally found Evelyn, and fearing at all costs that she lie forever still,
คลอสจะไม่ยอมแพ้ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง
set sail for this land across the sea, the lost kingdom of Beor,
นี่ใครวะเนี่ย
ravaged by a dark entity known as the Skeleton King. This is where our story begins.
Skeleton King ราชากระดูกใช่ป่ะ มา น่าจะได้สู้ละ ใช่ไหม นี่ไง นี่คือตัวเรา กดคลิกฟัน นี่ไง มีปุ่มบอก ตัว E น่าจะใช้ skill หรือ item ปะ แล้วก็ R R ยังไม่มี I โอเค เดี๋ยวปึ๊บ graphic setting ขอเบาในเรื่องเสียงหน่อย โอเค แล้วก็ ปรับจอเล็กไม่ได้นะ นี่จะเป็นหน้าต่าง item มีดาบตอนนี้ โอเค เดี๋ยวลองไปสู้เลย มีอะไรอยู่ข้างหน้านั่นเลย กดวิ่ง shift กิ้ง มีอะไรวะ กระโดด enter ธรรมดา มา กด C คุย ออกไปอย่างรวดเร็ว เจอแล้วมา นี่ เรียบร้อย หลบครับ นี่ไงแทง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หลบ ไม่เท่าไหร่ มา ชุด2มาเลย มาละ เรียบร้อย โอ้ ไม่ยาก เฮ้ย ครอสยังโหด ตาเขียวด้วย ถูกส่งไปที่ไหน อือหือ อ้าว ฝันไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย จะเป็นท่านจานแน่ๆ นี่ไงเด็กผู้หญิง ก็อยู่นี่ อ้าวยังไม่มีอาวุธเลย คุย จุดจุดจุดกด C โอเค รับ quest ก่อน เอาให้ทำอะไรวะ กดเร็วเกิน นี่ไง เราต้องเลือก โอเค ให้ตามล่า นี่ไง กล่อง กล่องมาแล้ว ก็ต้องเปิดกล่อง กดอะไรวะ กด A อ่ะ A ไม่ใช่ C กด C เพื่อเปิด ได้กุญแจ นี่ไงอีก2กล่อง แกะให้หมด ได้ยา มีอะไรซุ่มอยู่ ให้ออกไปข้างนอกอ่ะ ไม่มีแล้ว โอเคน่าจะไปข้างนอก นี่ไง เอานึกว่ามีอาวุธให้เราในนี้เลยไม่มีล่ะ แย่ละ ชื่อชุน Crafting Material เฮ้ย อาวุธยังไม่มีเลยออกมาสู่ข้างนอกแล้วนี่ไงมีดาบตกอยู่ เฮ้ยต้องดึงแล้วจังหวะนี้ นี่ไงได้ดาบแล้วเหลือโล่ ควงดาบโชว์กันนี่แล้วเนี่ย คืออะไรวะ เดินทะลุไม่ได้โอเค ให้ไปไหนอะ
Wait up.
เฮ้ย ก็เท่เกินมีของมาให้วะเนี่ย คืออะไรวะอยากรู้ก็ลองดูแล้วกัน อะไรอะ <laughs> หมุนรับแสงแดดอะ หรือว่าให้เราจุดพวกนี้ด้วย โอเค ผจญภัย ปึ๊บนี่คือบ้านมีอันนั้นอ๋อที่เราเจอเมื่อกี้เนี่ยกระโดดลงมา ไปคุยดู แคมปิ้ง ว่าไงครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ บวก status ยังบวกไม่ได้ ไม่มีแต้ม มาคุยกับคนนี้เหรอ ตกใจว่าโอ้โหอยู่ดีโผล่มา อันนี้บ้านมีอะไรปะ เฮ้ยดาบ เก็บสิครับ มีหีบด้วยปล้นหมดอะ โล่โอเคดูนะ ดาบไหนเดียวกัน เท่ากัน เริ่มมีมอนข้างหน้าละ เฮ้ยมีดอกไม้ เก็บของเลยครับจังหวะนี้ ให้ฟาร์มเหรอ นี่ไง เก็บมะพร้าวมะพร้าวเก็บให้หมด เย้ย มีเจ้าถิ่นวะ เจ้าถิ่นไม่เท่าไหร่ มีเลเวลปะอ๋อมีเลเวลนั่นไงโอเค เก็บก่อนทำอะไรได้ไม่รู้เก็บไปก่อน กด I โอ้แผนที่ใหญ่เอาเรื่อง แล้วมันไปเก็บอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่ โอเคมืดแล้วเหรอไวแท้ กระโดดดึงดึง ไปข้างหน้าไม่มีนั่นไงเรา monster เก็บ ไม่ชี้เหรอว่าเราต้องไปไหน ถ้าไม่ชี้แล้วก็ เฮ้ย รู้ดิครับ หลบ สบาย มีของตก โอเค นี่ไงยืนชนเลยสบาย โอเค เก็บได้ปะเนี่ย ไม่ได้ ให้ไปไหนเอ่ย แผนที่ไอ้สีทองทองนั้นคืออะไร อ๋อ ก็ที่ผิงไฟไม่ใช่เหรอ มันทำอะไรไม่ได้ ครับ ครับยาอ๋อเราต้องคุยผู้ชายแต่เราไปคุยกองไฟ มันก็เลย นี่ไง <laughs> ก็ว่าอยู่ ให้ไปที่นั่นเหรอ เอ๊ะ มันบอกหรือเปล่า ไม่บอก งงนะนี่อ่ะ ยังเวลยังไม่อัพ เราก็รีบมาอัพเกิน ปึ๊ด เมื่อกี้ชี้ไปทางนั้นนั่นไงสีทองขึ้นแล้วไป ผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ของเต็มหรือว่าอะไรวะเนี่ยเก็บไม่ได้ อ๋อกด4กดผิดปุ่ม วิ่ง เลเวลยังไม่ขึ้นอีก อย่า นี่ไง มันนี่ปีศาจฟักทอง มันลงไปไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยมีใครเฝ้าประตู หลบครับ ไม่เท่าไหร่ไป เข้าไปในนี้ โอ้โห ตัวเบอเริ่มเลย ปึ๊บ มาเดี๋ยวนะนี่คือ โอ้ย <laughs> เลือดหลีปะ ก็ห้าวเกิน ยังไง เราก็ หลบ เห็นอยู่หลบครับ เฮ้ย โกงอ่ะเรียกน้องเรียกลูกน้องเรียกลูกน้องเรียกลูกน้อง เนี่ยจุก ไม่ยากจะตายได้แล้ว หมุนวนตีหมุนวนตี หุ่นยนต์ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ อีกแล้วเหรอ เนี่ยจุกดิจุกดิ จุกดิจุกดินี่ไง ตี ตี เอา ดีจ้า หลบครับมา เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย มาดิ หลบอุ้ยโดน หลบครับ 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 สเตล เรียบร้อย สมบัติที่ซ่อนอยู่ อะไรวะ ไม่ช่วยสู้เลยมายืนดูด้วย ปึ๊บ กดคุยดิเอากดปิดปุ่ม ไปไหนต่อตัวนี้เหรอ ไปว่าใดอ่ะ โอ้เป็นไงครับผมสำหรับเกมนี้น่าเล่นหรือเปล่าถ้าน่าเล่นยังไงก็อย่าลืมโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับผมใน Steam โอเคอันนี้ เฮ้ย ให้เราเข็นไปวาง โอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวสำรวจอีกนิด สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเชี่ยวดีครับผม นี่ไงเฮ้ยหีบ เก็บหีบก่อน เฮ้ยเดี๋ยวอัพ มีอะไรให้วะ ดาบ ก็เหมือนเดิม โอเคไปเลยครับผมโชคดีครับผม